สวัสดีครับ ผมนพยุทธคานะครับ ครับวันนี้มีรถเข้ามาอีกนะครับหนึ่งคันนะครับ เป็น ฟอจูนเนอร์ New นะครับ เครื่อง สองจุดแปด วี นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็น ฟอจูนเนอร์ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัว New ตัวเปิดรุ่นเปิดตัวเลยนะครับ ตัวนี้ สีขาวนะครับ เครื่อง สองจุดแปด ดีเซล ออโต้นะครับ ตอนนี้ราคาขายอยู่หน้าร้านนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะครับ ออกรถฟรีดาวน์เลยนะครับคันนี้นะครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับ ค่างวดอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดสิบสี่งวดนะครับ ถ้าออกรถแบบไม่ได้ใช้เงินนะครับ ไม่ต้องไม่ไม่ได้ดาวน์นะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่งวดนะครับ ตัวนี้ได้สีขาวสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรถนะครับ รอบๆครับ ครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ แวะมาดูรถได้ที่ร้านนะครับ ร้าน พี พี Motor Trade นะครับ ตั้งอยู่อำเภอเมือง ตำบลหนองไผ่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พิกัดร้านอยู่บ้านเพียนามนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ราคาขาย เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงอยู่ ที่เป็นรุ่นนี้นะครับ ประหยัดกว่ากันถึง หกแสน เลยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็น Fortuner New ปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สองจุดแปด สีขาวนะครับ ขาวมุกด้วยนะครับตัวนี้ คันนี้ได้เดิมได้สวยนะครับ เดี๋ยวดูพาเดินดูรถรอบๆคันนะครับพาดูภายนอกก่อนนะครับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแวะมาดูรถได้นะครับครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางงานตอนนี้ถ้ามีรถเข้ามานะครับ ผมก็ได้อัพลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงก่อนหน้านั้นช่วงโควิด รอบแรกนั้นรถน้อยมากครับ ช่วงนี้กำลังมีรถเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น Fortuner New นะครับ ขายอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ออกรถศูนย์บาท งวดเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่งวดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับใช้งานมา เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบหก กิโลนะครับ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับก็พอสมควร ครับภายในนะครับ เดี๋ยวมันใกล้ไปเดี๋ยวผมลงจากรถแป๊บหนึ่งครับ ครับภายในครับกระจกไฟฟ้านะครับกระจก ไฟฟ้ากระจกมองมุมปรับไฟฟ้า ปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ ระบบ stop start เปิดท้าย นะครับแล้วก็ power door off ปุ่มควบคุมพวงมาลัย multifunction นะครับของ Fortuner ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสองล้อ เกียร์ออโต้นะครับ จอ ดี วี ดี กล้องหลัง แอร์ ออโต้นะครับ แอร์ออโต้ไฟ ครับโอเคใช้งานได้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งห้องโดยสารนะครับ ครับภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวท็อปภายในจะเป็นสีส้มนะครับ ที่ตัวขับเคลื่อนสองล้อเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะครับ ภายในสะอาดรถยนต์มือสองพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้ามีประวัติเครดิตนะครับออกรถศูนย์บาทผ่อนงวดได้ละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทแปดสิบสี่งวดนะครับ ตัวนี้ยอดจัดได้เกินนะครับจัดได้ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับแต่เราขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รับประกันเครื่องยนต์เกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ เรามาดูด้านท้ายนะครับ ท้ายเป็นเปิดออโต้นะครับเปิดปิดออโต้ อันนี้ อันนี้เป็นแผ่นรองเบาะ นะครับอันนี้ถอดออกนะครับ ถ้าเรายกเบาะขึ้นตัวนี้ก็เอาไอ้รองพื้นไว้นะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ อันนี้เป็นเบาะนั่งแถวที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นมองจาก แถวที่สามไปด้านหน้านะครับ อันนี้ปุ่มปิด ประตูท้ายนะครับ ปิดปุ๊บนะครับปิดออโต้นะครับตัวนี้ นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับมาดูห้องเครื่อง ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด คานหน้าเดิมนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซล ฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ ก็เป็นรถที่ สภาพ น่าใช้ครับคันนี้เป็นรถยนต์มือสองพร้อมใช้ ครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ แวะมาดูรถได้ที่ร้าน พี พี Motor Trade นะครับหรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด นะครับนบนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ ใหม่นะครับ ใครได้ไปใช้งานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้ได้ยางนะครับยางปี สองพันสิบเก้า นะครับเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับ ดอกยางเต็มๆเลยนะครับ ดอกยางลึกเต็มนะครับเป็นยางดันลบนะครับ ครับก่อนปิดคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ